เมื่อง้างธนูแล้วก็ต้องง้างให้สุดทาง และก็ยิงให้สุดกำลัง หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ เหมามาชุดใหม่ๆสวยๆเลยครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ 300 บาทครับ บูชา2องค์500 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ เป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อแพรครับ กรอบเก่าโบราณครับ เหรียญปั๊มหลวงพ่อแพรครับ แผ่นปั๊มหลวงพ่อแพรครับ ขนาดบูชาครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ เป็นพระปิดตาครับ น่าจะเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดครับ หลังแบบครับ เนื้อว่านคุกลักเก่าครับ รายการที่2ครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่3ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานโค้ดชอช้างครับน่าจะเป็นหลวงพ่อชุ่มครับ ปลุกเสกครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่4ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่5ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ พิมพ์พุทธกวักครับ กวักเงินกวักทองกวักลาภกวักยศครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่6ครับเป็นพระสมเด็จครับ พิมพ์ขาโต๊ะครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ รายการที่7ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เนื้ออัลปาก้าครับ หรือจะเป็นเนื้อเงินครับนวลนวลเลยครับ รายการที่8ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลครับ รุ่นกายทิพย์ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่9ครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ เนื้อชินตะกั่วหลังลายผ้าครับ เก่าเก่าเลยครับเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 10ครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาไม้แกะเก่าครับ รายการที่ 11ครับ เป็นหล่อโบราณสมเด็จพุทธจารย์โตครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ ตัวอุครับ สมเด็จโตพรหมรังสีครับ แห่งวัดระฆังครับ รายการที่ 12ครับ เป็นรูปถ่ายครับอัดกระจกครับ กรอบกระจกครับหลวงพ่อเดิมครับ วัดหนองโพครับด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ รายการที่ 13ครับเป็นพระรอดเนื้อดินเก่าครับ เนื้อเก่าๆสวยๆคมๆเลยครับ พระรอดมหาวันครับ รายการที่ 14ครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ ใต้ฐานฝังตะกรุดครับเก่าไม่ทราบที่ครับ300 บาทครับบางๆเบาๆครับ เหมามาใหม่ๆสวยๆเลยครับรายการที่ 15ครับ เป็นเสือหลวงพ่อเปิ่นครับจานอักขระเลขยันต์ทั้งองค์เลยครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ เมืองส้มโอหวานครับนครปฐมครับ เสือมหาอำนาจหลวงพ่อเปิ่นครับ เมตตาบารมีครับ รายการที่ 16ครับ เป็นเหรียญ รอยพระพุทธบาทครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญเก่าอย่ามองข้ามครับ300 บาทครับ ก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 17ครับ เป็นเหรียญโยเลครับ วัดธรรมกายครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับเหรียญเก่าๆเลยครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ รายการที่ 18 ครับ เป็นพระกีบบัวหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะหลังยันครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ สวยสวยเก่าเก่าโดนโดนใจเลยครับ รายการที่ 19 ครับ เป็นเหรียญเสมาพระศรีอานครับ ยืนโปรดสัตว์ครับ วัดอินวิหารครับ เหรียญสวยๆเก่าๆเลยครับ มาดูรายการพิเศษบ้างครับ ใส่ไข่ 2 ใบครับ บางบางเบาเบาครับ หวานมันยามเย็นๆครับ รายการที่ 1 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เก่าไม่เก่าครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ น่าจะเป็นอาจารย์แจ๊ะครับ ปลุกเสกครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เมืองชาละวันครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นแหวนหุ้มงาครับ เนื้อออกเนื้อเงินเลยครับ แหวนเงินหุ้มงาเก่าครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพระสมเด็จงาแกะเก่าครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นกะลาตาเดียวแกะเป็นรูปราหูอมจันทร์ครับ พุทธศิลป์งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ รูปหัวใจครับ ลงเชลกเก่าครับ หัวใจดวงเดียวครับ หนึ่งเดียวคือเธอครับ เก่าๆเลยครับ ราหูอมจันทร์ครับ รายการที่ 5 ครับ น่าจะเป็นพระรัตนะครับ เป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วครับ เปียกทองคำครับ ทองคำร่อนๆเก่าๆเลยครับ อุดกิ่งด้านในครับ น่าจะเป็นเนื้อดินเก่าครับ เก่าเก่าค่ำๆเลยครับ เก่าเก่าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเย็นๆครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับ ที่ 080 953 6529 ครับ โดนจิตโดนใจทุกองค์ครับ บางบางเบาเบาครับ ขอบคุณครับ